สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของ Kru-Ngor รสสุคนธ์ กองเกตุนะคะ ทุกเรื่องราวที่ Kru-Ngor ได้เรียนรู้เติบโตมา Kru-Ngor จะเอามาแชร์ไว้ที่นี่เพื่อให้เราได้เรียนรู้และเติบโตไปด้วยกัน สิ่งที่สำคัญมากที่ครูบาอาจารย์สอนว่าสุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟัง เมื่อเราฟังซ้ำๆสิ่งเหล่านี้จะเข้าไปอยู่ในจิตของเรา และทำให้ชีวิตของเราเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นตามสิ่งที่เราฟัง ครูเงาะหวังว่าสิ่งที่ครูเงาะแชร์ในวันนี้และต่อๆไปจะสามารถสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนที่ติดตามได้ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้นะคะสิ่งที่ครูอยากจะมาแชร์ให้กับทุกคนก็คือเรื่องของ การควบคุมอารมณ์นะคะ อารมณ์ในมนุษย์เราเนี่ยแยกเป็นสองส่วนนะสุขกับทุกข์นะคะ แล้วเราก็ไปให้ความหมายกับมันว่าสุขคือดีทุกข์คือไม่ดีถูกไหมคะสุขคือดีทุกข์คือไม่ดีทั้งๆที่จริงๆแล้วอ่ะสุขทุกข์มันเป็นของมันอย่างนั้นแหละ เออแล้วพอเราไปแยกมันว่าอะไรดีอะไรไม่ดีเราก็เริ่มใส่ตัวที่ทำให้ทุกข์จริงๆเข้าไปตรงที่ว่าอยากสุขกับไม่อยากทุกข์นี่ต่างหากคือตัวที่มันจะทำให้เราทุกข์ นึกออกปะคะ สุขกับทุกข์เนี่ยมันเป็นของชั่วคราวทั้งนั้นหลวงพ่อชาเนี่ยค่ะท่านเคยเปรียบเทียบความสุขทุกข์ไว้เหมือนกับงูตัวหนึ่งความทุกข์เหมือนเราจับไปที่ปากงูไปที่หัวงูเลยเนี่ยนะคะเราจับไปที่ปากงูเนี่ยมันเจ็บเลยเพราะมันฉกเราได้เลยถูกไหมคะความทุกข์เนี่ยมันเหมือนปากงูหัวงูมันฉกเราได้เลยนะแต่ถ้าเราจับไปที่หางงูมันเหมือนกับเรายึดความสุขอ่ะ อ่าพอเป็นความสุขเราจับไปที่หางงูถูกป่ะพอจับไปที่หางงูปุ๊บมันไม่เจ็บนี่เออแต่พอเรายึดไม่ปล่อยสุดท้ายเป็นไงมันก็หันมาแควคว้างเขาเรียกอะไรนะหันมา เขาเรียกอยู่ดีครูก็ลืมภาษาไปนั่นแหละมันก็มาแว้งเออมาเคว้งมาคว้างอะไรแหละมาแว้งกัดเราถูกไหมคะมันก็จะกัดเราอยู่ดีถ้าเรายึดทั้งสองอย่างเนี้ยแล้วเราไม่ปล่อยมันนะคะ สิ่งที่สำคัญข้อที่หนึ่งคือถ้าคุณอยากเป็นคนควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะ ข้อที่หนึ่งเลยนะคะหนึ่งคุณต้องไม่ไปให้ค่ากับสุขทุกข์ว่าอะไรดีกว่ากันก่อนให้ได้ ซึ่งครูเข้าใจว่ามันยากเพราะเราถูกสอนมาตั้งแต่เด็กว่าให้เราวิ่งไล่ล่าหาความสุขเราเปิดไปวิธีกำจัดความทุกข์วิธีอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็เลยไปให้ค่าอารมณ์ลบว่าเป็นทุกข์ฟังใหม่นะอารมณ์อ่ะมันยังไม่ทุกข์อารมณ์น้อยใจหงุดหงิดเสียใจต่างๆเนี่ยมันยังไม่ทุกข์ มันทุกข์ตอนที่เราอยากให้มันเป็นอย่างอื่น แม้กระทั่งความสุขเหมือนกันความสุขเนี่ยโดยตัวมันยังไม่ทุกข์หรอกมันทุกข์ตอนไหนมันทุกข์ตอนที่เราอยากให้มันเป็นอย่างอื่นเช่นพอความสุขกำลังจะหมดไปไปงานปาร์ตี้โหมีความสุขจังเลยเอาละงานเลี้ยงต้องมีวันเลิกลาพอมันกำลังจะเลิกลาโอ้ไม่อยากให้เลิกลานี่แหละตัวทุกข์มันเกิดตรงนี้ ถ้าเรามองมันอย่างตามความเป็นจริงอ่ะไม่ฝืนธรรมชาติอ่ะเราก็จะเห็นว่าแม้ทุกข์เองเดี๋ยวมันก็เสื่อม มันก็หายไปทุกอารมณ์แม้กระทั่งอารมณ์โกรธก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีอารมณ์เสียใจก็ไม่ใช่เรื่องไม่ดีบางทีพวกเราพยายามที่จะผลักความเสียใจให้ออกจากตัวนะคะจริงๆแล้วความเสียใจก็ดีความสุขก็ดีมันทำหน้าที่เหมือนกันคือพอมันมีเหตุปัจจัยมาผสมมันก็เกิดความรู้สึกนี้ขึ้นมาแล้วความรู้สึกนี้ก็จะตั้งตัวอยู่สักครู่หนึ่งแล้วมันก็จะผ่านไปมันมีหน้าที่แตกต่างกันความโกรธมีไว้ทำอะไรมีไว้ให้เรา aware ให้เราตั้งสติในการที่รักษาชีวิตของเราได้ความโกรธเป็นสัญลักษณ์เพื่อเพื่อที่จะทำให้เรารู้ว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นอันตรายกับชีวิตของเรา อันตรายต่อความรู้สึกของเรามันก็เลยทำให้เราได้ aware หรือตื่นตัวใช่ไหมความเศร้าความเศร้ามันก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเพื่อมีหน้าที่บอกเราว่าอ๋อเรากำลังยึดอยู่กับสิ่งใดอยู่เรากำลังยึดถืออะไรอยู่อะไรเป็นสิ่งที่สำคัญของเราเมื่อมันผ่านไปเราไปให้ค่ากับสิ่งนี้เราจะได้รู้ว่าอ๋อความเศร้ามันเกิดจากการที่เราให้ค่ากับอะไรบางอย่างเรายึดกับอะไรบางอย่างอยู่อารมณ์ happy joy มีความสุขมันก็บ่งบอกว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้เรามี energy ถูกไหมคะฉะนั้นนะคะทุกอารมณ์มันมีหน้าที่ของมันแตกต่างกันข้อที่หนึ่งถ้าคุณอยากเป็นคนควบคุมอารมณ์ได้คุณต้องไม่ไปนิยามก่อนว่าอารมณ์ไหนที่เรียกว่าดีอารมณ์ไหนที่เรียกว่าไม่ดีทุกอารมณ์มันมีดีของมันและมันมีเวลาของมันทั้งสิ้นนี่คือการควบคุมอารมณ์อันที่หนึ่งนะคะ อันที่สองนะคะจริงๆเราไม่ได้ควบคุมหรอกเราแค่ดูมันตามความเป็นจริงอ่ะเดี๋ยวมันหยุดของมันเองนะคะอันที่สองอันนี้สำคัญมาก นั่นคือการแยกแยะให้ได้ก่อนว่าอะไรคือสิ่งที่ควบคุมได้และอะไรคือสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ ปัญหาของคนที่มีทุกข์อะค่ะคือคนที่ฉันจะควบคุมทุกอย่าง อ่าคนนั้นต้องเป็นอย่างนี้คนนี้ต้องเป็นอย่างนั้นคนนั้นต้องเป็นอย่างนี้ ในความเป็นจริงแล้วอะ เราควบคุมได้เหรอ เอาเอาตัวเราเองก่อนอะอารมณ์เราเรายังควบคุมอารมณ์เรายังไม่ค่อยจะได้เลยแล้วเราไปนั่งควบคุมอารมณ์ชาวบ้าน ใครจะทุกข์เนี่ยไปสร้างเหตุให้ตัวเองทุกข์เปล่าๆปี้ๆถูกป่ะ สิ่งเดียวที่ควบคุมได้อะคือเราเลือกได้คีย์เลยนะคะของคนที่จะมีอารมณ์ที่ดีหรือ อี คิว ที่ดีคือคนที่มีศักยภาพในการเลือก ฟังดีๆนะคะคนที่เป็นทุกข์ทางอารมณ์คือคนที่ตกเป็นเหยื่อ เป็นเหยื่อยังไงอ่ะก็ฉันโกรธฉันจะเป็นเหยื่อยังไงก็คุณเป็นเหยื่อของอารมณ์ไงมันเหมือนกับเราไม่มีทางเลือกในชีวิตเลยคนที่เวลาโกรธเพราะว่าหรือกลัวก็ตามนะคะขี้กลัวขี้นอยขี้งอนต่างๆนานาเพราะคุณชอบเล่นบทเหยื่อ ไม่มีทางเลือกหรอเรามีทางเลือกดิเราเลือกได้เราเลือกที่จะ ลองมองเขาสิเขาเขาทำเขาตั้งใจทำอย่างนี้กับเราเหรอมันจริงไหมเราตีความว่าเขาดูถูกเรามันจริงป่ะหรือเขาอาจจะโตมาแบบนี้เขาอาจจะไม่เข้าใจว่าสิ่งนี้ผิดตรงไหนคือมันมีเหตุผลหลายประการมากที่เราจะไม่รู้เลยว่าเราไม่สามารถยืนยันได้ว่าสิ่งที่เราคิดมันถูกฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามคุณจะเป็นคนที่ อี คิว ดี คือคุณที่จะกลายตัวเองมาเป็นผู้เลือกซึ่งของสิ่งเหล่านี้มันจะต้องฝึก นะคะมันจะต้องฝึกไม่ไม่สามารถที่จะอยู่ดีๆแล้วแบบ วางปล่อยวางได้เพราะตอนเด็กๆครูเนี่ยไม่ได้เลยโอ้โหแบบเคยเปิดประตูลงไปคือยามแบบ ไม่อยู่คือครั้งนั้นจำได้เลยนะครูเงาะขับรถเข้าไปที่โรงแรมแล้วไปทำงานเนี่ย ตอนเด็กๆเนี่ยตอนน่าจะสักสิบปีได้ละขับไปที่โรงแรมนึง แล้วยามไม่อยู่ตรงจุดที่ แจกบัตรอ่ะ เขาไม่อยู่เราก็ขับเข้าไปไม่มีใครเราก็ขับคือเราไม่เห็นด้วยซ้ำว่ามันจะต้องหยุดหรืออะไรครูก็ขับไปโอ้โหคนนี้เขาตะโกนไล่ด่าครูไปจากข้างหลังแบบเสียงดังทะลุเข้ามาในรถเลยอะ จอดจอด จอดโว้ยอย่างเงี้ยโอ้โห โรงแรมนะที่ครูไปอ่ะคือเป็นโรงแรมนะโรงแรมระดับแบบสี่ดาวอะไรอย่างเงี้ย แล้วพูดกับโอ้โหตอนนั้นครูจอดรถเลยเปิดประตูลงไป ชี้หน้าเลยครูไปเบอร์แบบชี้หน้าเลยว่าแบบเฮ้ยพูดอะไร แน่ใจนะพูดคำนี้คือครูก็อารมณ์ขึ้นเลยแล้วพอครูอารมณ์ขึ้นปุ๊บครูเข้ากลับมาในรถ ครูพบว่าครูไม่ชอบตัวเองแบบนั้นเลย เออคือเขาผิดเนี่ยทำไมเราต้องผิดเท่าเขาอ่ะ ทำไมเราต้องเท่าเขาอ่ะใช่ไหมแต่ประเด็นคือ ตอนเด็กๆพอครูได้ยินคำว่า แก้ที่ตัวเองเถอะอย่าไปแก้คนอื่น ครูไม่เก็ตนะ ครูไม่เข้าใจตอนเด็กครูแบบไม่ก็มันเลวมันเลวมันต้องแก้ที่มันแล้วแต่เราไม่เห็นความเลวของเรานะเขาน่ะเลวทั้งนั้นน่ะปัญหาของคนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้คืออยากที่จะไปแก้คนอื่นตลอดเวลาแฟนทำไมทำให้ฉันน้อยใจ เธอทำให้ฉันโกรธเธอทำให้ฉันกลัวไม่มีใครทำอะไรใครได้เลยเราเลือกได้นะคะเราเลือกได้นั้นเวลาที่สิ่งที่เอ่อเกิดขึ้นคือพอหลังจากที่ครูจัดการตัวเองเป็นนะคะเฮ้ยมันเปลี่ยนได้จริงๆอะ มันกลายเป็นว่าเราเหลือแค่ว่าเออช่างเขาว่า คือมันไม่ได้แปลว่าเราไม่แก้ปัญหาด้วยนะอะไรที่ต้องแก้ก็แก้อย่างเด็กในออฟฟิศคนไหนที่ทำอะไรไม่ถูกต้องครูก็จะเรียกมาคุยแต่ไม่ใช่ใช้อารมณ์แล้วบีทบีทเขาเขาเรียกอะไรทำให้เขาจมลงดินอะไรแบบนั้นน่ะไม่ใช่เราก็คุยกันแบบที่จะต้องปลายทางเราจะต้องอยู่ด้วยกันได้อะนึกออกไหมไม่ใช่ว่าเราจะหนีปัญหาการควบคุมอารมณ์ไม่ได้แปลว่าหนีปัญหาการควบคุมอารมณ์แปลว่าเราต้องเป็นผู้เลือกว่าเราจะจัดการกับปัญหานี้ยังไงเราจะจัดการแบบ พูดดีๆ เราจะจัดการแบบดุเราจะจัดการแบบไหนก็ได้คือเรามีช้อยส์อะแต่เราต้องควบคุมได้แต่ถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้แปลว่าร้อยก็คือออกทางเดียวคือทางเก่าที่เราชิน ใครขี้โกรธก็โกรธใครขี้กลัวก็กลัวใครขี้งอนก็งอนนึกออกปะเราจะไม่มีทางเลือกเราจะกลายเป็นทาสของสถานการณ์ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมติดตามกันต่อไปในพอดแคสต์ครูเงาะ รสสุคนธ์ กองเกตุ มาเติบโตด้วยกันนะคะ